รางวัลที่ 15 14 15 เหมือนกันนะคะ เป็นตุ๊กตา
เอ้าแต่มันเล็กลงเรื่อยๆล่ะ
โถ
เออ
โถ จับทีละเบอร์ค่ะเที่ยวนี้ ใครดีล่ะ พี่วุฒิคะ ในฐานะผู้อาวุโสหายตัวไปเรียบร้อยแล้ว
ใครรู้ตัวว่าเด็กสุดในนี้ เขาเอง
เขาเองแล้วกัน ใครช่วยแกะ
จี๊ดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะจับตัวเองเลย คนนี้ขออีกเบอร์หนึ่งครับ 14 กับ 15 เหมือนกัน จับไปเถอะ
น้ำมา
อ้าว ไม่เป็นไร สุดตีนกลุ่มเอามาให้แล้วก็เอากลับไปด้วยนะคะ เอามาให้แล้วเอากลับไปด้วย
ต่อไป
สวัสดีครับ
เอาอะไรมาให้เขาอ่ะ ตุ๊กตาหนูไหมลูก
เออ
ทีมงานมาช่วยกันหน่อย
ขอบคุณจริงๆไม่เอา
ต่อไปนะคะ Universal Charger
เสื้อไปยังเสื้อ
เอารถเสื้อ
Universal Charger นะคะ
พี่พล รอลุ้น พี่เก๋ครับ
พี่ เก๋ค่ะ พี่เก๋
พี่เก๋เขาอ๋อพี่เก๋ครับ
จริงอ่ะ
ฟูโทโรนีนะคะอภินันทนาการจากพี่โอ๊ตค่ะ
จ่าเอ็มครับ มา
จ่าเอ็ม
มา
อะไรพี่
จำหมดแล้ว อด
อันนี้สำหรับคนเล่นคอม
กระโดดหัวหมดเพดานเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เผื่อเล่นบาสแล้ว
ทำไมอ่ะ
เออ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยได้ไงอ่ะ ความหายนะความสุขของเรา
โหยากมาก
ปาร์
ปาร์เกอร์
ปาร์เกอร์ครับ
ปาร์เกอร์ครับ
ห้องนู้นครับอยู่
ห้องนู้นเหรอ
อ๋อ ไปเรียกมดมาลืม ใครช่วยไปวิ่งห้องนู้นมาที เรียกห้องนู้นมา
เติ้ลเรียกหน่อย
หมอปาร์คหมอปาร์คเรียกเลย
ปาร์เกอร์ครับ
อันต่อไปครับ
ไรอ่ะ
การได้หูฟังแล้วเนี่ย รางวัลต่อไป
เราจะเอาแรงมาก
เข้าใกล้เบิร์ดเข้าใกล้แล้วนะคะ
เอายากยาก
เดี๋ยวฉันจะรีบ พี่เอิร์ธ
ดีใจกับท่านด้วยพี่เอ้ย
เราวะ
ไป
เอาไปขาย
ได้แบล็คเบอร์รี่เลยนะ พี่โอ๊ตแบล็คเบอร์รี่เลยนะ
ไม่ต้องเอาหรอกเปิดร้านอาหารแล้วอ่ะ มีร้านอาหารแล้ว
ขอบคุณครับ
สวยแล้วตัว
นี่ไง
พี่ปาร์เกอร์นะครับ
เป็นอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ ฉันได้ของที่ตัวเองให้อ่ะ
เจ๊อย่าบอกว่าสตาร์
ขอเล่านิดนึง ตอนที่เป็น staff อยู่ที่เอลจัดงาน ก็เอาสตาร์บัคไปให้เขา แล้วปรากฏคนที่จับได้ก็คือ เที่ยวนี้
เจ๊เปลี่ยน
สตาร์บัคมูลค่า 500 บาท เอามาให้
ได้สตาร์บัค
งั้นเปลี่ยนเป็นปาร์เกอร์แล้วกันเจ๊
ครับ
หัวเข่าแล้วหัวเข่าไม่ค่อยดี
ดีเหมือนกันฉันกินทุกวัน
คนต่อไปครับ
เป็นตุ๊กตา Android
โอ้
ตัวนี้เดินได้นะครับ
ช่วยทำมาหากินหน่อย
ทำหน้าตาดีไม่ได้ คุณตายแล้วพี่เช่พี่ครับมาหาน้องมาเลย โอ้โห
เข่าสุด
มากเลยนะเนี่ย พี่ได้หัวเข่าไม่ค่อยดีใช่ไหมเอาหัวเข่าไป ขอบคุณครับ
สิ้นหวังมากเลยอ่ะ
นั่นแหละจบแล้วของน้องออกกลับแล้วไปขอบคุณมาก
สวัสดีครับหูฟังก็ยังดี
พอเราอย่าเพิ่งจับคุณปองอยู่ไหมคะคุณปอง
เหลือใครบ้าง
คุณนิรุต
พี่นิรุตครับอ้าว
คุณนิรุต ตะกี้เบอร์อะไรเป็นคุณเจ เบอร์7หูฟังบลูทูธจาก Samsung ค่ะ
โอ้
ตอนนี้รางวัลเราเหลือหูฟังบลูทูธอีก1ตัวนะคะ แล้วก็กระติกน้ำ อันนี้จุความร้อนความเย็นได้ถึง10กว่าชั่วโมง12ชั่วโมงนะคะอภินันทนาการโดยคุณทีธีรสารนะคะเหลือ อีนิรูปนะคะ เหลือจาวบนไอคอนติงเกอร์
มูลค่าด้วยบอกมูลค่า
มูลค่า 2,190 บาทอีนิรูป 1,990 นะคะแล้วก็หูฟังที่อ่านไม่ออกแล้วค่ะคุณทีคะช่วยนิดนึง Sennheiser นะคะอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้มูลค่าหมื่นกว่าบาท
เหยียบแสน
หมื่นกว่าบาทนะคะและสุดท้ายท้ายสุด คือ Samsung Galaxy Tab 7.1 ขอรบกวนเชิญคุณทีในฐานะที่เป็น โทษที 7.0 Plus ขอเชิญมาจับสลากสักหนึ่งตัว
เสนอให้จับรางวัลกลางๆเอาบนสุดกับล่างสุดเนี่ยไว้ที่หลัง
จริงๆแล้วคนที่เป็นคนบอกให้จับฉลากออกนี่คือคนนี้ค่ะ
ไอเดียเขาเลย
อันนี้ให้จับรางวัลคุณทีเลย2รางวัลรางวัลอันแรกคือกระติกน้ำคนนี้ได้นะคะกระติกน้ำคุณปองคะเดี๋ยวรบกวนให้เกียรติด้วย นะคะ โอ๊ยโทษค่ะ พี่ผมชื่อไม่ออกสักทีค่ะพี่ก็จะรีบไปดูลูก คุณเสกค่ะคุณเสก อะค่ะรบกวนด้วยค่ะขอบคุณคุณทีค่ะ
อีกหนึ่งรางวัลจากพิธีครับเป็น
อีกหนึ่งรางวัลค่ะ
ชุดใหญ่ครับ
เสื้อครับในเสื้อเลยค่ะ
ไซส์ถูกป่ะพี่เสก
มีเล็ง
ได้ใช่ไหม
ยังไม่ได้
ถึงแม้รางวัลนี้อาจจะไม่ใช่ Galaxy Tab แต่มูลค่า ก็ไม่น้อยถึงขั้นหล่นเลยทีเดียวใครจะได้ไปจริงๆนี่ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่อันดับ2นะคะ ให้คุณทีพูดเลยเดียว
พี่พลครับ
พี่พลได้และกลับบ้านได้แล้ว พี่พลไปรับโทรศัพท์ลูก นะคะ ไม่เป็นไร
รับแทนหน่อยครับ
รับแทนรับแทน ขอบคุณมากค่ะคุณพีขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับของสนับสนุนค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเรียนเชิญคุณปองค่ะ ขอเรียนเชิญคุณปองค่ะ เราเหลืออีกกี่อัน สี่อัน เราจับออกอีกแล้ว เอาอะไรก่อนดี ยกเว้น Galaxy Tab ทุกคนนิ่ง
หูฟังบลูทูธ
อินุลู รบกวนค่ะ อินิรุ จะยกสูงกันทำไม ยกเลยค่ะยก คนนี้ได้อินิลูนะคะ เอาช่วยแกะหน่อยครับทำงานทำงาน
ครับผม
มันยากกันเลยทีเดียว
ทำไมจะเปลี่ยนชื่อผมมาสิ
แกนะอุตส่าห์หาซื้อ
กะนำหน้าครับผมเหลือใครกะอะไรครับผม กระรอกครับผมคุณกระรอกครับ
คุณกระรอกค่ะ
ยินดีด้วยครับผม
ยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เสื้อด้วยนะคะ นี่ค่ะ
จะทางการกันไปไหน
เราเริ่มใหญ่แล้วเรา
โชว์เลย Samsung ใหญ่ๆ
เหลือสองอย่าง
เอาอะไรก่อน
เลย
เดี๋ยว
ขายของแล้วขายของ
สามคนสุดท้ายขอเรียนเชิญข้างหน้าค่ะสามคนสุดท้าย
ขายของ ขอบคุณครับ
สามคนสุดท้าย
สามคนสุดท้าย
เพื่อน ไว้เพื่อนตู
ใครยังไม่ได้
จับตรงกลางออกไปก่อน เอารางวัลสองก่อนไปก่อน
ไม่อยากได้อันที่จิ๊บอยากได้มีคนจะแลกกันนะ
เอาตรงกลางออกไปก่อน
ตรงกลาง
อยาก
เจ้าบน
ตรงกลาง
ไอคอน
เอาตรงกลางออกไปก่อน
เจ้าบนไอคอนค่ะซิงเกอร์รบกวนคุณปองค่ะ
เหลือสามคนไหนครับ อ๋อเหลือสามคนนี้นะ
นอนลงมา
ลุ้น
ลูกเข้าโรงพยาบาลมานี่ต้องรีบกลับ รีบจับ
เวทีเลยดีกว่าอยู่บนเวทีเลยดีกว่าครับยิ่งใหญ่ดียิ่งใหญ่ดี
เอาไว้ช่วยแกะ
อันนี้รางวัลที่ได้คือ
นี่ค่ะเชิญข้างบนเลย
จอโบนะ
เจ้าบนค่ะ
เอาไปหารสามไปก่อนบ้างรางวัล เอาจอบนออกไปก่อน
เราทำเหมือนกับประกวดนางงามไหมตอนนี้เนี่ยไม่รับคนนี้ คนนั้นคือใคร
คนที่ได้
คิดดูว่าฉลาก
เรียงไซส์เลย
เซ็งเติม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 
แต่แดง
อยากรู้อ่ะแกเปิดหน่อยดิ
ตัว
มีเอ้าโอ้เห็นแล้ว
นำหน้าด้วยตัว C ครับผม B
คุณเอ็มค่ะ
M ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ว้าว
เอาแล้ว
รางวัลใหญ่แล้วอ่ะ
เอารางวัลล่างรางวัลล่าง
ที่จับรางวัลหนึ่งแล้วละกันให้คุณปองจับ
นี่มันเหลือที่
อันซ้ายหรืออันขวาดีฮะ
อ่ะ
ซ้ายขวา ซ้าย
ซ้าย
ได้แท็บแล้ว
อันนี้วาง
ซ้ายนะ อันนี้วางนะครับ
อันนี้วาง
อันนี้ได้แท็บ
โอเค
อันนี้ได้แถบ
ใครจะได้แท็บ
ใครจะได้แถบครับ
ไม่ หยิบอันที่ไม่ได้สิหยิบอันที่ไม่ได้
เอางี้ ขอเล่นเกมนิดนึง
ไม่ได้แถบอ่ะได้แหละ
ได้หูฟังบลูทูธ คนใดคนหนึ่งในนี้
อันนี้คือได้
ได้ครับอันนี้คือได้
จะได้หูฟังบลูทูธ
อันนี้คือได้แท็บนะ
อันไหนได้ครับ
อันนี้
แท็บ
มือซ้าย
แท็บ แล้วอีกอันหนึ่งอะคะ
อยู่ในตูดผม
แต่อยากได้เดี๋ยวอย่าเพิ่งอ้อแกะมาก่อน รู้สึกยังไงคะ ไม่ค่อยได้ยิน
มาไกลด้วยบอกสิเพื่อน
นี่ดูหน้ามันเลย
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับ
มาจากไหนนะคะ ลำปาง
ลำปางเลยเหรอ
โอ้โห ดูสิว่าระหว่างลำปางกับนครปฐมใครจะชนะ เต้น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 ให้คุณปองให้เกียรติประกาศหน่อยแล้วกัน
ครับ
ใครจะได้ไป Samsung Galaxy Tab 7.0 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชื่อนี้มันมีขำเหรอ
ตัวฉันเองเหรอ
ตัวผมเอง
ตัวเขาเอง
เอา
จับใหม่ครับ
จับมา
ไม่ต้อง
เอ๊ะแล้วทำไมชื่อมันหายไปชื่อหนึ่งล่ะ
มันก็เหลือ อ๋อมันก็อันที่อยู่ที่ตูดคุณนั่นเอง
อยู่ที่ตูดผม
อ่ะงั้นก็คนนั้น
เพราะฉะนั้นก็คือ
และเหลืออีกคนหนึ่งก็ได้ไป
อ่า
โอเคครับ
โอเคครับ
เอ๊ะ
ผมใส่ไปเล่นๆเลย
ทำไม
แต่ บุญมีแต่กำบังนะฮะ
บุญมีแต่กำบังค่ะ
เพื่อน
แต่เดี๋ยวก่อนใครที่ได้ไปนะคะ รบกวนจ่ายเงิน 318 บาทให้จีนด้วย
ข้าวแบด
ผู้ที่
ภาษี2%ครับ
เพื่อเป็นหักภาษีนะที่จะ
คุณเอ็มครับ
ยินดีด้วยครับ
อ๋อ นี่ค่ะ
คุณเอ็มจากจังหวัด
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ อีกคนหนึ่งได้คุณสูอะไรคะ
จังหวัดอะไรครับ
เพื่อน
มานะครับมาไกลนะครับได้ไปนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวนะครับ ด้านหลัง
ด้านหลังนิดนึง
ด้านหลังนิดนึงด้านหลังเนี่ย
ของจะตามไปนะคะ
เดี๋ยวของตามไป
อ้าว อ๋อมิน่าไปกล่องเป็น7.7
อันนี้ค่ะรบกวน
อ๋อจะตามไป
เดี๋ยว
ต้องมีแต่กล่อง มีแต่กล่อง
ขอแสดงความยินดีด้วยขอบคุณมากค่ะ บุญมีแต่กำบัง
ครับ
ได้ค่ะจะกลับไป
ขออนุญาตขายของนิดนึงนะครับ โฆษณาขายยาเล็กน้อย คือพอดีว่า ช่วงนี้ฮะเรามี การขยายมาใน Samsung Mobile พยายามทำงานเพิ่มขึ้นนะครับ คือตอนนี้ถ้าหากว่าใครเข้าไปตาม community ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตรงส่วนของพันทิปห้องมาบุญครองนะครับ จะเริ่มเห็น CC เข้าไปตอบคำถามนะครับ จะถ้าหากเข้าไปที่ Facebook Samsung Mobile Thailand หรือว่า Twitter ที่ @SamsungMobileTH นะครับ เราจะมีทีมงานตอบคำถามของข้อสงสัยของทุกท่านนะครับ คือเข้าไปถามไปพูดคุยเล่นกันได้ไม่มีปัญหาอะไรก็ไปคุยได้นะครับ โดยเป็นทีมที่ผมดูแลเองนะครับ เราจะพยายามดูแลลูกค้ามากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีอะไรให้เราบริการก็ยินดีเต็มที่นะครับ คุยกันผ่านแชทออนก็ได้นะครับ หรือว่าแอปพลิเคชันอื่นก็ได้ครับ ก็ขอบคุณมากครับแค่นี้ครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณปอง